สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันดูอีกแล้วค่ะ วันนี้เอากับข้าวง่ายๆนะคะ สไตล์ใต้ๆมาก็คือ ปลาหมึกนะคะ ทอดขมิ้นนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะสวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ วันนี้นุ้งมาชวนทำกับข้าวง่ายๆนะคะ เป็นเมนูใต้นะคะ นุ้งได้ปลาหมึกสดนะคะ ก็เลยไม่ได้ลอกหนังออกนะ สดมากๆเลยนะคะปลานุ้งไปตกมาจากทะเลนะ และก็อันนี้นะคะก็คือขมิ้นนะคะ แล้วก็กระเทียมพริกไทยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ต้นหอมนะ เป็นเมนูง่ายๆมาก เดี๋ยวนุ้งขึ้นสัดส่วนไว้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำมันกันก่อนเนาะ น้ำมันนุกใส่ไม่เยอะนะนุกเลือกใช้น้ำมันที่ดีต่อร่างกายนะคะ พวกน้ำมันทานตะวันอะไรพวกนี้นะคะ นั้นค่ะ ผัดเครื่องลงไปเลยค่ะ ใช้เวลาเตรียมไม่ถึงสิบสิบนาทีนะ เหมือนไปที่ใต้เลยนะคะ อย่างนี้ หลังจากนั้นค่ะ ลงปลาหมึกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำปลาหมึกก็จะดูดพวกนี้ไปนะคะ จะช่วยในเรื่องระบบนะคะเขาเรียกอะไรนะ ระบบ การย่อยอาหารได้ดีนะคะ พวกนี้ ใส่น้ำซุปนิดนึงนะคะ แล้ว แป๊บเดียวนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปลาปลาหมึกมันจะไม่หวานนะคะ เราคนพอสุกนะ อย่าไว้นานนะคะ เนื้อมันจะไม่เด้งนะคะ เห็นไหมอย่างนี้เนื้อมันจะเด้งแล้วเห็นไหมคะ หอยนางรมค่ะ สองช้อนนะคะ โดยประมาณ มันจะหอมพริกไทยด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ ในส่วนของ ขมิ้น นะคะ แล้วก็ตามด้วย ซอสฝาเขียวนะคะ ชิมรสตามชอบนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาใส่ในส่วนของ ตัดสีกันหน่อยนึงนะคะ ในส่วนของต้นหอมค่ะ เราใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ คนนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากัน ให้ต้นหอมสลดนิดนึงนะคะ เหมือนเราไปใต้เลยนะอย่างเงี้ย นะคะ เนื้อนะคะปลาหมึกจะเด้งมากแบบนี้นะคะ วิธีการผัดแบบนี้นะคะ ได้ปลาหมึกสดมาเนี่ยเพื่อนๆทำเลยนะ เมนูนี้บอกเลยว่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เป็นไงมั่งคะหลังจากดูแล้วทำไม่ยากเลยนะคะ ใช้เวลาเตรียมไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำนะคะ ได้ปลาหมึกเด้งๆเลยนะคะ แถมอร่อยมากนะคะ เป็นสูตรร้านประจำนะคะ ที่ใต้ไม่ต้องไปกินที่ใต้เลยคุณก็ทำเองได้นะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงาน Easy Home ทุกคนและรวมถึงนุกด้วย หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ